โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมนิวเอ่อ จากช่องชีวิตไรเดอร์นะ ก็ ผมสั่งของมา สั่งของจาก dex <coughs> ผมก็จะมาเออเปิดมันนะ คือผมไม่อยากถ่ายสภาพห้องสภาพบ้านเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าอภิรมย์ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้มีเทปด้วยจำได้ว่าตอนสั่งครั้งแรก เป็นกล่องแบบนี้หรือเปล่าผมจำไม่ได้ แต่ ตอนผมสั่งของครั้งแรกอะผมสั่งวัน วันศุกร์แล้วเขาหยุด หยุดทำงานวันเสาร์อาทิตย์ แต่เรื่องที่น่าแปลกก็คือเขา ตรวจสอบหนึ่งวัน แล้วก็ส่งสินค้าหนึ่งวันใช่ไหมครับแล้วปกติผมก็พอเข้าใจมันก็ต้องพอ เออมันก็แบบต้องแบบไอ้เนี่ย ใช้เวลา แต่ตอนนั้นนะผมสั่ง อี เอ็ม เอส เว้ย อี เอ็ม เอส อ่ะมันควรจะได้ภายใน สามสี่ วัน คือ คือผมอยู่นนทบุรีครับ ก็เลยแบบ เออเขาเรียกไงปริมณฑลเหรอ ก็ก็ควรจะสี่วันอ่ะอย่างต่ำใช่ไหม แต่ปัญหาคือ ของอะมาถึงไปรษณีย์เว้ย แบบโอ๊ย หนักเออแต่ของอ่ะมาถึงไปรษณีย์ ตั้งแต่วันพุธ พุธหรือพฤหัสเนี่ยครับแต่เขาก็ <laughs> เขาก็ไม่มาส่งอันนี้ผมไม่รู้จะ โทษใครแต่ว่าผมไม่ได้มีปัญหานะ แค่เล่าให้ฟังเพราะว่า <laughs> ไม่มีอะไรเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้มันจะไม่มีอะไร โอเค โอ้ยเชี่ยชีวิตกูลำบากเลย เดี๋ยวขอตัดเสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเปิด โอเคแล้วก็เปิดกันเรียบร้อยจริงๆผมผมเผลอหยิบของเข้ามาออกมาด้วย ข้างในก็ มีปากกา เขาให้ปากกาผมมาทำไม ปากกาเจลลบได้ เมื่อซื้อแพ็ควิ่งยี่สิบกิโลเมตรและแพ็คสี่สิบกิโล คืออะไรงานงานแข่งวิ่งเหรองานกุศลเหรอ เนี่ยอ๋อการดำรันเป็นงานกุศลนะครับงานพวกวิ่งอ่ะ ไม่มีอะไร โอเคสิ่งที่ผมสั่งมาก็คือ มังงะคูกะเอ่อ สามเล่มปะ สามเล่มแล้วก็ เอส ไอ ซี Hero Saga อีกหนึ่ง จริงๆแล้วผมอยากจะสั่งเล่มอื่นๆเว้ยแต่ว่า ทาง dex เนี่ย dex shop เนี่ยเขาไม่มี คือผมไม่รู้ว่า หนังสือมันมีการแปลหรือเปล่า <coughs> มันได้รับการแปลหรือเปล่า หรือว่าเขาแค่ไม่ได้ เขาแค่ไม่ได้เอ่อ ใส่สินค้าไว้ในเว็บนะ เพราะว่า คืออย่าง เอส ไอ ซี เนี่ยผมเข้าใจเว้ย เพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างจะนานแล้ว คนก็ไม่ค่อยจะอ่านกันหรอก จริงๆ คนเขาก็ไม่ชอบ ไม่ ไม่ ไม่น่าอ่านกันเท่าไหร่ น้อยคนมากที่จะรู้นะครับ โอเค ก็นะ <laughs> ก็นะครับ เฉย โอเค ก็ผมแกะสองเล่มนี้มาละ เดี๋ยวอีกสองเล่มค่อยตามมาทีหลัง ก็จะพูดยังไงดีล่ะ จะคุยเรื่องอะไรดี ก็คือ เดี๋ยว ถ้าเนื้อเรื่องใน เอส ไอ ซี เนี่ย มันมี มันเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ผมก็อาจจะทำนะ อาจจะแบบเอามาเล่าออกมาอะไรอย่างงี้ เพราะว่าผมเองก็อยากจะหาช่องทาง ผมถึงซื้อมาเนี่ย ผมเอามันมาทำเงินเนี่ย เออ เอามาทำคลิปเนี่ย เออ ส่วนมังงะเนี่ย เดี๋ยวผม เสร็จปุ๊บ <laughs> ผมหาอิงซับเว้ย มันไม่มี เพราะว่า ตอนหลังๆ มัน มันแทบไม่มีเลย คือแบบคนแปลค่อน ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็โดน อาจจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ อืม ก็เลยไม่มี ก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าทำให้คุณค่าของงานแท้เนี่ยมัน เออ มันมีคุณค่า เพราะว่าถ้าคุณไม่ซื้อคุณก็ไม่มีทางรู้อ่ะ เออ นั่นแหละ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็สั่งของมา เอามาให้ดู เออ เดี๋ยวเอาของ เอาเนื้อ เอาข้างในให้ ให้ดูหน่อย นิดๆหน่อยๆ นี่ ก็นะครับ อาจจะพูดถึงความแตกต่างของคูกะตัวมังงะกับซีรีส์ก็ได้นะครับ ส่วน เอ ซี นี่ อ่า ก็สวยงามกันไป จริงๆผมยังมีอีกเล่มนะ ผมเคยสั่งมากะจะทำรีวิวแต่ไม่ได้ทำ เพราะว่าเนื้อหามันไม่ค่อยมีอะไร เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สวัสดีก็ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ